ให้เห็นว่ามันติดยังไง
เพราะว่าเห็นทุกคน
ใช่ครับท่อ4 นิ้วครับ ท่อไม่ใหญ่เลยครับ4 นิ้วจริงๆนี่ขนาดว่าท่อปั๊ม2ขยาย4ยังดูเล็กๆเลยนะท่อยังดูเล็กเลย หรืออาจจะเราทำบ่อยเรา4 นิ้วเลยดูน้อย
คนอื่นเขาก็ใหญ่อยู่
สำหรับผมมันยังดูเล็กๆทุกวันนี้เราจะขยายเป็น6ครับเดี๋ยวจะเป็นท่อขนาดที่6 นิ้วอยู่ข้างใน เดี๋ยวเขาหาสว่านมาเจาะ คือพอใส่ทุ่นครับจะง่ายเรายึดบนฝั่งครับ พอเสร็จปุ๊บลากลงน้ำเลยดึงมาเข้าจบเลยครับไม่เกินครึ่งชั่วโมงติดตามปั๊มอย่างนี้นะง่ายซ่อมก็ง่าย ครึ่งชั่วโมงครับถ้าของเสร็จถ้าของครบ
เดี๋ยวมาแข่ง ขันถ้าเป็น
เอาไปไหนแล้วล่ะสว่าน ใส่หัวกะโหลกรอก็ได้ครับขันหัวกะโหลกรอเลย หัวกะโหลกมาโชว์หน่อยครับแผ่นยางอยู่ไหน อันนี้เป็นหัวกะโหลก4 นิ้วนะครับเราทำสำเร็จไว้เวลาซื้อเราก็ซื้อแบบนี้ไปเลยนะครับเป็นครอบโค้งไป เป็น HDPE จะดีกว่านะครับ มันทนครับมันเหนียว แล้วเป็นการเชื่อมร้อนนะครับเชื่อมร้อนนี่ เหนียวกว่าท่อนะครับ ถ้าเราไปทดสอบที่พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเราเชื่อมท่ออย่างนี้นะครับรอยเชื่อมนี้ไม่ขาดนะท่อขาดก่อน รอยเชื่อมนี้มันจะหนากว่าครับ รับรองเรื่องความเหนียวแล้วก็ทนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะสอนเรื่องคอร์สสอนเชื่อมท่อครับวันเดียวรับรองเป็นผมจะมีเชื่อมแบบไฮดรอลิกนะครับก็คือที่เราใช้กันอยู่ตรงห้องนั้นครับเราเอาลากออกมาเชื่อมให้ดู แล้วก็เชื่อมแบบเชื่อมทวนแบบมือหมุนนะครับมือหมุนนี่ก็คือสำหรับคนที่ไปลงหน้างานลงแปลงนะครับเพราะบางทีเอาไฟฟ้าอะไรไป ขนสายไฮดรอลิกขนเครื่องอะไรไปมันไม่ได้ถ้าเป็นภาคการเกษตรก็มือหมุนธรรมดาครับ ก็มีตัวอย่างโชว์อยู่แล้วของใหม่ แล้วก็จะมีแบบ EF นะครับ EF ก็คือ Electronic Fusion เครื่องก็อยู่ประมาณแถวนั้นนะครับเครื่องสีส้ม ก็จะมีเชื่อมอยู่3แบบ เวลาเข้าไปเชื่อมหน้างาน บางทีถ้าเป็นแปลงขนาดใหญ่ซื้อเครื่องไว้ก็ได้นะเครื่องแค่10,000 กว่าบาท 20,000 เพราะบางทีเราซ่อมได้เองถ้าสวนทุเรียนขนาด100 ไร่นะ เดินท่อเองซ่อมเองได้ แต่ถ้าเป็นเกษตรกรที่ว่าเรายังแปลงไม่ใหญ่นะครับผมแนะนำเดินท่อเมนเป็น HDPE แต่เมนย่อยท่อย่อยเป็น
ดูโค้งมัน
PVC นะครับ
ปล่อยลงน้ำเนี่ยน้ำหนัก ก็เหวี่ยงลงเราอาจจะไม่ต้องลงไปด้วยไม่ต้องลงก็ผ่าน
เนี่ยเทคนิคก็อย่างนั้นเลยเราวางไปอย่างนั้นเลยไม่ต้องดัดให้มันตรงนะครับวางข้างๆไป พอเราลากลงเดี๋ยวมันพลิกคว่ำลงมาเองมันง่าย ผมสอนให้เห็นจริงๆนะว่าจริงๆมันทำง่ายนะ
มันเยอะ
อันนี้เขากำลังขันนะ
ซ่อมกันได้
ไปเอาสว่านมาหรือเปล่าไม่นานอยู่
มาดูลำบากกันติ
สว่านอยู่ตรงนี้นะครับตรงโต๊ะก็มี
ไม่ได้มีมาตัดเลย หน้าแปลนเลย
ครับเป็นหน้าแปลนเลย อันนี้ก็เป็นการยึดน็อตอยู่นะยึดน็อตหน้าแปลน
แต่ว่า
ที่แทบจะเสร็จแล้วนะเนี่ย
ราคาก็ได้อยู่ ราคาก็ใช้ได้ ผมมองว่าถ้าเป็นสเกลนะอย่าควรลงทุน มันชีวิตมันจบง่ายกว่า เวลาซ่อมและเวลาทำให้มันกลับมาใช้งานมันไวกว่า
ครับ
อย่างกรณีแบบนี้ครับ ไม่มีเครื่องเชื่อมท่อ
ครับ
ใช้เป็นแค่ตัวท่อที่
อ๋อเขาเรียก quick lock แบบ สวมเร็ว ถามว่าได้ไหมตัวนั้นมันเต็มที่มันก็อยู่ประมาณ2 นิ้วแต่ไม่แนะนำในท่อฝั่งดูด เนื่องจากว่ามันไม่แน่น ท่อฝั่งดูดอากาศจะเข้าได้ครับดังนั้นเนี่ยไอแบบเป็นหมุนอ่ะตัวล็อกกับ quick lock อ่ะมันไอตัว สวมเร็วอ่ะมันจะต้องไปทางฝั่งจ่ายบางทีมันรั่วมันอะไรเรายังมองเห็นได้ครับแต่ทนแรงงานสูงได้ไหมอาจจะไม่ได้ หรือยิ่งน้ำขึ้นเขาน้ำลงเขาจะหลุดนะครับ ถามว่ามันได้ไหมมันได้แต่ต้องซ่อมบ่อยไม่เหมาะกับการฝังดิน
แรกถ้าจะทำ PE แสดงว่าต้องมีเครื่อง
ถ้าฝังดินนี่หาซ่อมยากเลยครับถ้าไปใช้แบบนั้นนะ
ถ้าทำ PVC มันเป็นหน้าแปลนทากาว ซื้อหน้าแปลนแล้วทากาวก็ดี แต่ถ้า PE ก็แสดงว่ามันจะเป็นต้องมีแล้ว หรือเช่าหรือยืมหรือจ้าง
ไอ้ถ้าเป็น PVC เนี่ยถ้าเราทากาวอะครับ มันไม่ใช่กาวมันเป็นน้ำยาประสานเนาะตามที่เขาบอก มันเป็นน้ำยาประสานซึ่ง ถ้าใช้ไปนานๆน้ำยามันอาจจะเสื่อมคือตรงจุดที่มันประสานมันอาจจะรั่วได้ ถ้ามัน แล้วมันพอมันรั่วมันก็ลำบากเราแต่ตามมาตรฐานเขาถ้าทำถูกวิธีมันก็อยู่ได้30-40 ปีอยู่แต่บางทีเกษตรกรเราก็ไม่ได้ทา PVC แบบถูกวิธีอ่ะ คือใช้ PVC ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่มันมีมาตรฐานของมันมันต้อง reamer ท่อ มันลดคมท่อมันก็ต้องมีการ mark ท่อ ให้มันเข้าได้ตามระยะ ท่อที่เอามาใส่ต้องวัดการระยะการสวมอัดก่อนไม่ใช่ว่าบางทีเอาข้อต่อตัวนี้ท่อน้ำไทยเอาตรงนี้ SCG มาใส่กันบางทีซื้อตรงไหนได้ซื้อมันหลวมมันไม่มีระยะสวมอัดพอแทงเข้าไปปุ๊บมันสุดถึงบ่าเลยอ่ะก็แปลว่าไม่มีระยะสวมอัดเราต้องเช็คระยะสวมอัดมันต้องมีครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วการทากาวก็จะไม่เอามือจกมาทาเพราะมีน้ำมัน แล้วเราต้องทำการ cleansing ท่อไม่ให้มันมีสิ่งสกปรกหรือดิน ดังนั้นถ้ามันทาแบบถูกวิธีมันอยู่ยาวแต่บ้านเราบางทีเอามือจกดินยังไม่นั่นเลยมีทั้งดินมีทั้งอะไรผสมปนเปกันไปอ่ะแล้วก็ไม่ได้ลบท่อเข้าสุดไม่สุดก็ไม่รู้ดัน สุดท้ายร่วงหมดครับดังนั้นต้องมีความรู้ในการเชื่อมท่อเพราะว่าแม้กระทั่งเชื่อม HDPE หรือจะเชื่อม PVC มันก็มี เทคนิคของมันอย่างเช่น PVC เนี่ยเขาไม่ให้ขัดนะครับ PVC อย่างเงี้ยการจะเชื่อมเนี่ยจะไม่เอากระดาษทรายขัดเพราะมันใช้วิธีการ สวมอัดมันต้องมีระยะสวมอัดถ้าขัดปุ๊บ PVC เนื้อมันน้อยลงนะครับดังนั้นมันต้องดันเข้าต้องมีระยะดันเข้าแต่ ถ้าเป็น HDPE ต้องขัดคนละแบบกันละ HDPE แบบ EF ต้องขัดต้องขูดท่อเอาผนังท่อออกเอาท่อเก่าออก 0.2 มิลถ้าไม่เอาออกเชื่อมไม่ติดเชื่อมปุ๊บมันรั่วดังนั้นความรู้ต้องมีบางทีเอามาตรฐานเดียวกันมาใช้กับคนท่อคนละชิ้นไม่ได้ PVC ห้ามขัด HDPE ขัดได้อะไรเงี้ยต้องขัดถ้าไม่ขัดไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้น สังเกตถ้าไปดูทางนู้นจะเห็นท่อเก่าๆผมเยอะเลย HDPE หมดเป็นแสน บางทีพนักงานเราไปพนักงานลืมขัดท่องานหนึ่งครับไม่ขัดไม่ขูดผนังท่อโหต่อมารั่วหมดเลยรั่วหมดเลยครับไปเดินไปเดินกันรั่วหมดเลยนี่คือไม่ขัด เราก็เอาผ่านนะผมโยนขึ้นหลังคาอยู่แล้วเราจะมาโชว์แต่ว่าน่าจะเป็นโชว์ในคลาสที่สอน HDPE ครับว่าต้องขัดยังไงต้องขูดท่อออกเท่าไหร่ก็จะเห็นว่าระหว่างท่อที่ขูดท่อผนังท่อกับท่อที่ไม่ขูดเนี่ยจะคนละเรื่องเลยเชื่อมท่อจะติดต่างกัน ตรงนี้หน้าแปลนมาอย่างครับ จริงๆสว่านเราก็มีนะน่ะเอามาเจาะเลยครับนะน้องคิง เอา อ๋อนี่เที่ยงแล้วเหรอ ทานข้าวก่อนก็ได้นะครับถ้างั้นเพราะเดี๋ยวจะเลยเวลาถ้างั้นเดี๋ยว ช่างอย่าเพิ่งทำตรงจุดสำคัญนะครับก็ให้สกอร์ไว้อยากจะให้ ผู้เข้าร่วมได้เห็นอาจจะทำในจุดที่ยากๆเช่นยึดน็อตฐานก็พอนะครับ ยึดน็อตฐานไว้ก็พอตัวอื่นสกอร์ไว้เดี๋ยวให้พักกินข้าว นะครับส่วนเจาะตัวอะไรอย่าเพิ่งเจาะอยากให้เห็นกระบวนการทำงานนะว่ามันทำงานยังไงติดตั้งยังไง สำหรับข้าวนะครับ ก็จะมีข้าวกล่องอยู่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเราจะพักเที่ยงเลยนะครับตอนเราจะยังไม่ทำอะไรต่อให้นะครับเราแค่ยึดน็อตเหล็กก็พอ โอเคนะครับถ้างั้นก็เดี๋ยวให้พี่ๆพักกินข้าวทานข้าวก่อนนะครับรับข้าวกล่องทางด้านหน้านะครับมีน้ำมีขนมนะครับ